ล็อกการใช้งานแอปพลิเคชัน อีกความสามารถใหม่ใน iOS สิบแปด นะครับ ซึ่งตอนนี้ใครอัปเดตเป็น iOS สิบแปด Developer Beta กันแล้วก็ลองใช้งานกันได้ แต่ผู้ใช้ทั่วไปรอก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็เป็นตัวทดสอบเท่านั้น คือเมื่อก่อนเนี้ยในบางแอปพลิเคชัน จะมีให้ตั้งค่าย่อยได้ในตัวแอปเฉพาะแอปเลยนะครับว่าพอเปิดเข้าไปต้องสแกนนิ้วก่อนหรือสแกนหน้าก่อน Touch ไอ ดี หรือ Face ไอ ดี นะครับ แต่ตอนนี้ครับการอัปเดตของ iOS สิบแปด ที่กำลังจะมาในเร็วๆนี้ตอนนี้ทดสอบกันอยู่ เขามีฟีเจอร์ให้เราสามารถที่จะตั้งค่าได้ว่าจะล็อกแอปพลิเคชันให้มีความเป็นส่วนตัว ตัวเราใช้คนเดียว เครื่องไหนใช้สแกนนิ้วก็ต้องสแกนนิ้วก่อนใช้แอป เครื่องไหนสแกนหน้าก็ต้องสแกนหน้าก่อนใช้แอป
ไปหน้าจอรีลง นิยายเด็กดีแต่สองครั้งเพื่อเปิด
อ่าอย่างเช่น สมมุติเป็นแอป
เมเซนนิยายเด็กดี แต่สองครั้งเพื่อ
นิยายเด็กดีแล้วกันครับ อย่างเงี้ย แล้วแอปตัวเนี้ยผมเองอยากจะล็อกไว้ไม่ใช่แบบว่าให้เครื่องกับหลานไปเล่น ให้เครื่องกับลูก ยังไม่มีลูกนะครับผม เออ มีสองลูก อืม ไม่ใช่ละ <laughs> ก็มีคนยืมไป แล้วเขาจะเข้าแอปตัวที่เราไม่ต้องการให้เข้าเนี่ย มันก็จะแจ้งเตือนให้สแกนนิ้วหรือสแกนหน้าของเจ้าของก่อน ก็จะใช้งานไม่ได้ เราตั้งได้เป็นแอปพลิเคชันแต่ละตัวตามต้องการเลย ตัวนั้นอยากล็อก ตัวนี้ไม่อยากล็อก เดี๋ยววิธีการล็อกนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนตาบอดหรือผู้พิการทางสายตานะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนสายตาเลือนลางหรือคนตาบอดนั้น ใช้งาน VoiceOver อยู่ตามมากันเลยนะครับ เพราะสื่อนี้ทำทำเพื่อเพื่อนๆผู้พิการทางสายตานะครับ สมมุติว่าตอนนี้ผมปลดล็อกแล้วผมก็อยู่ที่แอป
ขานิยายเด็กดี แต่สองครั้งเพื่อ
นิยายเด็กดีแล้วกันผมสมมุติแอปตัวนี้ตัวเดียวนะ แล้วให้อยู่ตรงนี้วิธีการมีสองอย่างครับ หนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง ครั้งที่สองค้างไว้ หรือ หนึ่งนิ้วแตะสามครั้งนะครับ สำหรับคนที่ใช้ VoiceOver อ่ะผมอยู่ที่นิยายเด็กดีนะครับ แล้ว หนึ่งนิ้วแตะสามครั้ง ตึกตึกตึก
แก้ไขหน้าจอโฮมปุ่ม
อ่ะก็จะมีเมนูแก้ไขหน้าจอโฮม ปัดขวามา
แชร์แอปปุ่ม
แชร์แอป ปัดขวามา
เอาแอปออกปุ่ม
เอาแอปออก ปัดขวามา
Require Touch ไอ ดี ปุ่ม
Require Touch ไอ ดี แต่ถ้าเพื่อนๆใช้งานเครื่องที่เป็น Scanner Face ไอ ดี เขาก็จะบอก Require Face ไอ ดี ตอนนี้เมนูยังไม่ได้แปลเป็นภาษาไทยนะครับ แต่ว่าเราก็มาเรียนรู้ว่าอนาคตถ้าเขายังคงฟีเจอร์นี้อยู่ เราก็จะได้ใช้งานใน iOS สิบแปด ตัวเต็มประมาณช่วงเดือนกันยาตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ ซึ่งเมนูนี้บางทีก็อยู่บนบางทีก็อยู่ล่างนะครับ เราก็ลองปัดซ้ายปัดขวาหา
เอาแอปออก Require Touch ไอ ดี ปุ่ม
Require คือมีความต้องการใช้งานการสแกนนิ้ว หรือมีความต้องการการใช้งานการสแกนหน้าก็ หนึ่ง นิ้วแตะสองครั้งไปปุ๊บ
เตือน Require Touch ไอ ดี for นิยายเด็กดี
อ่าซึ่งเขาก็จะมีการสอบถามว่าเราต้องการที่จะใช้ Touch ไอ ดี หรือ Face ไอ ดี นะครับผมสำหรับอะไรซึ่งตอนนี้สื่อนี้เราจะเน้นเรื่องของการล็อกแอปพลิเคชันก่อน เพราะว่าเราสามารถซ่อนได้ด้วย แต่ว่าเดี๋ยวเวลาจะนานเกินไปเนอะเราก็ปัดขวามา
จะต้องใช้ Touch ไอ ดี เพื่อเปิดแอปหรือใช้ Siri กับแอปตัวอย่างการแจ้งเตือนและ Spotlight จะไม่แสดงเนื้อหาของแอป
นี่ครับเขาก็จะบอกว่ารายละเอียดเป็นแบบนี้นะครับ เพื่อนๆประมวลผลกันปัดขวาครับ
Require Touch ไอ ดี ปุ่ม
มีหัวข้อนี้ require touch ไอ ดี นะครับ หรือ require face ไอ ดี แล้วถ้าเราปัดขวาอีก
Hide and require Touch ไอ ดี ปุ่ม
อ่า hide นะครับ ก็คือการซ่อนและต้องการ Touch ไอ ดี ด้วย อันนี้เดี๋ยวเราค่อยไปเรียนรู้กันต่อไปเนาะ ขอปัดซ้ายย้อนกลับมาที่
Require Touch ไอ ดี ปุ่ม
แต่ถ้าคุณไม่ต้องการทำอะไรเลยนะครับ ปัดไปที่ยกเลิกได้เลยนะครับ เรามาที่เมนูนี้
จะต้อง Require Touch ไอ ดี ปุ่ม
Require Touch ไอ ดี นะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ใช้งานการสแกนนิ้วสแกนหน้าอยู่แล้ว คุณสามารถล็อกแอปได้นะครับ ก็ หนึ่ง นิ้วแตะ สอง ครั้งที่ require require หรือต้องการนะครับ Touch ไอ ดี หนึ่ง นิ้วแตะ สอง ครั้งนะครับปุ๊บ
เตือน Touch Touch ไอ ดี
เขาก็จะให้ผมสแกนนิ้วนะครับอ่าตอนนี้เขาให้ผมสแกนนิ้ว หรือของคุณเป็น Face ไอ ดี ก็สแกนหน้าก็ทำเหมือนตอนเราสแกนหน้าปลดล็อกเครื่องนะครับ ผมก็แตะไปที่ปุ่ม Home อ่าปุ๊บ
นิยายเด็กดี แตะสองครั้งเพื่อเปิด
เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้นิยายเด็กดีก็จะถูกล็อกไว้ สมมุติว่าผมจะเข้าไปที่แอป
ขาสองริดแตะสองครั้งเพื่อ YouTube รายการใหม่สองร้อยแปดสิบสองรายการ
Tap to Read YouTube อย่างเงี้ยอ่า
แตะสองครั้ง
YouTube นะครับ ผมสามารถเข้าได้ปกตินะครับ เพราะผมไม่ได้ล็อกไว้อ่าหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าที่ YouTube ถ้าเจอ
YouTube กำลังโหลดแคสปุ่ม
สื่อไหน อ่าออกออกมาเลยดีกว่าก็
YouTube รายการใหม่สองร้อย
ก็เข้าได้ปกตินะครับ อาจจะไปเห็นคลิปของท่านใดก็เป็นหน้าปกนะครับ แล้วก็ชื่อคลิปต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่เมื่อผม โอ้จะเข้า
ทาสองริดนิยายเด็กดี
นิยายเด็กดีนะครับ
แตะสองครั้งเพื่อเปิด
ซึ่งเราให้เราให้คนยืมเครื่องไปนะครับ สมมุติว่าแอปนิยายเด็กดีเป็นแอปที่มีความเป็นส่วนตัวของผมสูงเลยอ่าถ้าเวลาที่เขาจะเข้าใช้งานนะครับ เขายืมเครื่องเราแล้วดันกดที่นิยายเด็กดีที่ผมล็อกไว้ก็หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเขาเขาก็กดเข้าไป หรือเราไม่ได้เปิด VoiceOver ก็เขาก็กดเข้าไปที่นิยายเด็กดีปุ๊บปั๊บ
ทัชเตือน Touch ไอ ดี
เขาก็จะให้สแกนนิ้วทันที เดี๋ยวผมจะใช้นิ้วนิ้วนางนะเนี่ยนิ้วนางสแกนปุ๊บ
Touch ไอ ดี ลองอีกครั้ง
อ้าวลองอีกครั้งเนี่ย
ลองอีกครั้ง
ก็สแกนไม่ได้เนี่ยครับไม่ได้เนี่ยเขาบอกว่าไง
ลอง ลองอีกครั้ง ลองอีก Authenticate to unlock นิยายเด็กดี
เนี่ย เขาก็จะบอกว่าเราจะต้องมีการสแกนนิ้วเพื่อปลดล็อกเพื่อจะใช้งานแอปนิยายเด็กดีให้ได้
ยกเลิกปุ่ม
เนี่ยถ้าเราไม่เข้าเราก็หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งยกเลิก อ่า
Try Touch ไอ ดี again ปุ่ม
อ่าแล้วก็จะเขาก็จะมีบอกว่า try Touch ไอ ดี again ให้เราสแกนนิ้วใหม่
Try Touch ไอ ดี Try Touch ไอ
เนี่ย
ดี again ปุ่ม
อ่าแล้วถ้าเราไม่ไม่ใช่เจ้าของเราก็อ่าออกออกไปครับกดย้อนกลับสองนิ้วถูขึ้นลงขึ้นได้ ไหม
Try Touch Try Touch ไอ ดี again ปุ่ม
เนี่ยเนี่ยตอนเนี้ยตอนเนี้ยก็จะติดอยู่หน้านี้เลยนะครับ เพื่อนๆ
Try Touch ไอดี
อ่ะ
again ปุ่ม
เนี่ย try Touch ไอ ดี again ปุ๊บ
เตือน Touch Touch ไอ ดี
แล้วผมก็ต้องสแกนนิ้วตัวจริงตัวจริงสแกนอ่า
นิยายเด็กดี
ตอนนี้ก็
Zero zero underscore onboarding on button.
เนี่ยก็จะเข้า เข้าแอปนิยายเด็กดีเรียบร้อยแล้วตอนนี้นะครับผมอ่ะ home ออกมาได้เลยนะครับ โอเค
นิยายเด็กดี แตะสองครั้งเพื่อเปิด
ตอนนี้ผมเคลียร์แอปทิ้งให้หมดก่อนนะ
แท็บนิยายเด็กดีกำลังปิดนิยาย
นี่ครับ
YouTube ทำงานอยู่กำลังปิด YouTube นิยายเด็กดี แตะสองครั้งเพื่อเปิด
แต่ตอนนี้ผมกลับมาหน้าหลักนะครับ แต่สำหรับเวลาที่ตอนนี้เราล็อกไว้แล้ว แล้วเราต้องการที่จะปลดการล็อกแอปพลิเคชัน ให้กลายเป็นแอปพลิเคชัน ที่ไม่ต้องใช้ สแกนลายนิ้วมือหรือสแกนหน้านะครับผม อืม เพราะว่ากลัวที่เราล็อกไว้เพราะว่าเอ่อกลัวใครเข้ามาใช้งานแอปเราโดยไม่ได้ขออนุญาตนะครับผม อืม เราก็อยู่ที่แอปเดิมที่มีการล็อกไว้
ครับนิยายเด็กดี
อยู่หน้าไอคอนนะครับ
แต่สองครั้งเพื่อเปิด
อยู่หน้าไอคอนไม่ต้องเข้านะครับ แล้ว หนึ่ง นิ้วแตะสองครั้งครั้งที่ สอง ครั้งไว้ หรือ หนึ่ง นิ้วแตะสามครั้งครับ เรา หนึ่ง นิ้วแตะสามครั้ง ต้องเป็นคนที่เป็นเจ้าของนะครับ ถึงจะปลดล็อกได้ หนึ่ง นิ้วแตะสามครั้งที่แอปนิยายเด็กดีที่ผมล็อกไว้ครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บปลดล็อกกัน
แก้ไขหน้าจอโฮมปุ่ม
อ่า ก็จะมีแก้ไขหน้าจอโฮม ก็ปัดซ้ายปัดขวาหา
แชร์แอปปุ่ม เอาแอปออกปุ่ม
อ่า
Don't require Touch ไอ ดี ปุ่ม
Don't require Touch ไอ ดี อนาคตก็จะมีการแปลเป็น น่าจะเป็นภาษาไทยเนาะปกตินะครับ แต่ตอนนี้ยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่ ก็เราก็หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งที่
เอา Don't require Touch ไอ ดี ปุ่ม
Don't require Touch ไอ ดี นะครับ ก็คือยกเลิกการใช้งานการสแกนนิ้ว หรือ Don't require Face ไอ ดี ยกเลิกการสแกนหน้าครับ ก็ หนึ่ง นิ้วแตะสองครั้ง แต่เมื่อ หนึ่ง นิ้วแตะสองครั้งปุ๊บปุ๊บ
Touch ไอ ดี Touch ไอ
อ่า
ดี
คุณจะต้องยืนยันตัวตนด้วยการสแกนนิ้ว Touch ไอ ดี หรือการสแกนหน้า Face ไอ ดี เพื่อให้ทำการปลดล็อกการใช้งานแอปพลิเคชันให้เป็นปกติครับ สแกนผมสแกนนิ้วปุ๊บวางสแกนนิ้วเรียบร้อยแล้วครับ
นิยายเด็กดี แต่สองครั้งเพื่อเปิด
ตอนนี้
ขาสองริดนิยายเด็กดีแต่สองครั้งเพื่อเปิด
นี่ครับ แอปพลิเคชันนิยายเด็กดีบนหน้าจอโฮมผมลองเข้าใหม่ครับ หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งตามปกติ อ่า
นิยายเด็กดี
นี่ครับ นะตอนนี้ก็
Boy love slash girl love button.
อ่า มี Girl อะไร Go Love ด้วยนะครับ อ่า ก็เข้าใช้งานได้ตามปกติปลดล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความสามารถใหม่นะครับที่
นิยายเด็กดี แต่สองครั้งเพื่อเปิด
เราสามารถที่จะล็อกแอปพลิเคชัน แล้วก็ปลดล็อกแอปพลิเคชัน ล็อกเพื่ออะไร อย่างเช่นแอปบางแอปนะครับ อ่า อย่างเช่นแอปบางแอปเนี่ยคุณอาจจะไม่อยากให้ใครเข้าไปเห็นรายละเอียดบางที Facebook บ้าง ไลน์ บ้าง อย่างนี้ครับผมไม่ Messenger หรือจะเป็น TikTok อ่า Twitter X อ่ะครับผม อืม คุณไม่อยากให้ใครเข้าไปใช้งานแอปพลิเคชันทางการเงิน ซ้อนแล้วซ้อนอีกล็อกเข้าไป แต่ว่าต้องเป็นตัวเจ้าของนะครับ ถึงจะสแกนปลดล็อกได้ด้วย Face ไอ ดี และก็ Touch ไอ ดี แล้วก็สามารถที่จะเลือกปลดล็อกแอปพลิเคชันแต่ละตัวปลดล็อกเป็นตัวตัวปลดล็อกเป็นตัวตัวได้ตามความต้องการนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความสามารถใหม่ของ iOS สิบแปด แต่ตอนนี้ยังเป็น Developer Beta สำหรับเพื่อนๆผู้พิการทางสายตาหรือคนตาบอดและคนสายตาเลือนลาง สามารถที่จะเอ่อเรียนรู้ไว้ก่อน และรอให้ iOS สิบแปด ตัวเต็มออกช่วงประมาณกันยายนถึงตุลาคมนี้ แล้วค่อยอัปเดตจะดีที่สุดครับ เพราะตอนนี้ยังมีบั๊กเล็กๆ น้อยๆ ให้ได้เจอกันอยู่นะครับผม ยกตัวอย่างเช่น
บันการเรียนรู้สดสับเสียง ค่าเริ่มต้น อธิบายภาพ เปิด เริ่มต้น ตัวบรรจุ เสียง เปิด การหลบเสียง ระดับเสียง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ระดับเสียงเนี่ยครับ ตอนนี้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะปัดขึ้น
หนึ่งร้อยเปอร์หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
เอ่อ ระดับเสียงมีไปถึง หนึ่งร้อยเก้ ก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยครับ อ่ะ เดี๋ยวผมปัดลงมาก่อนนะ
หนึ่งร้อยหนึ่ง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 ร้อยหนึ่งหนึ่งร้อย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 ห้าเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวนี้เขาเริ่มมีตัวเลข
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
คือตัวเลขตอนนี้ผมว่ามันยังแปลกๆอยู่กับ
ความเร็วการอ่านออกเสียง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ความเร็วการอ่านออกเสียงเนี่ยครับ ปัดขึ้น
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบห้าเปอร์หกสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบห้าเปอร์เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบห้าเปอร์หกสิบ ห้าสิบ ห้าสิบ สี่สิบ สี่สิบ สามสิบห้าเปอร์สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
สังเกตไหมครับว่าปรับเพิ่มลดความเร็วเสียงพูดในตัวหมุนยังไม่เกิดผลนะครับเนี่ย
สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
หรือมันเป็นผลนะแต่ถ้าเราไปปรับในการตั้งค่าไปที่การช่วยการเข้าถึงไปที่ voice over ความเร็วการพูดตรงนั้นเขาปรับเพิ่มลดจริงๆ อืม ก็ยังมีบั๊กอยู่ดังนั้น รอก่อนสำหรับคนที่ใช้อยู่เครื่องเดียว มี iPhone เครื่องเดียว หยุดก่อน รอก่อน แต่ผมเองก็จะเป็นสายลองของให้เพื่อนๆรู้ และในตอนต่อไปเดี๋ยวมาเรียนรู้เรื่องของการซ่อนแอปกันดีกว่า ซ่อนไปเลย ไม่ต้องเห็นแอป ไม่ต้องเห็นว่าเราล็อกไว้นะ ซ่อนเลย ไม่ล็อกแล้ว แต่รอบนี้ล็อกกันก่อนครับ กับความสามารถใหม่ล็อกแอปพลิเคชันใน iOS สิบแปด กับผม สีโชค บริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus เพื่อนๆติดปัญหาเรื่อง ไอ ที นะครับ ใกล้เปิดบริการแล้วด้วย สิบโมงเช้าถึงเที่ยงวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ กดหมายเลข หนึ่งสี่หนึ่งสี่ หยิบมือถือของคุณมาเลย กดตุ๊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 ด หนึ่งสี่หนึ่งสี่ แล้วได้ยินเสียง for English please press one คุณกด เก้า แล้วรอแป๊บหนึ่งกด หนึ่ง ได้เลยครับ จะมีเสียงสัญญาณ แล้วผมคอยรับสายอยู่ รับเร็วหน่อย รับช้าหน่อย เพราะว่าอาจจะมีเพื่อนใช้บริการอยู่นะครับ กับสายด่วน หนึ่งสี่หนึ่งสี่ พัทผมหนึ่งในบริการก็คือบริการหมอคอมยินดีให้บริการนำความรู้มาฝากกัน
ไฟหน้าจอรีลง
ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ